สวัสดีค่ะ วันนี้เอางานลูกค้านะคะมาให้ดูนะคะ อันนี้เตรียมตัวจับกรอบพรุ่งนี้กันนะคะ อันนี้จับกรอบพรุ่งนี้ เรามาดูก่อน อันนี้คือชุดบนนะคะ ชุดบนหนังสติ๊กลำเหล็กนะคะ พวกนี้จะเป็นงาน 8 มิลทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปีกแคบ เห็นไหมคะ ปีกแคบเนาะเรามาวัดปีกก่อน 15 เซนครึ่งนะคะความกว้างของปีก 15 เซนครึ่งนะคะ ปีกก็จะเป็นปีกสแตนเลสนะคะเรามาดู roller จะมี 2 ตัวนะคะ เป็นคู่นะคะ ฝั่งหนึ่งมี 2 ตัวเนาะ2ฝั่งเนาะ ไกจะเป็นไกสแตนเลสนะคะนี่เห็นไหมคะ อันนี้รางจับ red dot นะคะ จะมีให้ทุกตัวเนาะเป็นสแตนเลสเหมือนกันเป็นรางจับ red dot นะคะ แล้วก็จะมีตัวส่งลูกนะคะ งานเราจะเป็นงานชุดบนจะได้ประมาณนี้นะคะ เรามาดูนะพี่จะใส่ตัวนี้ พันท้าย ใส่เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ประมาณนี้เนาะใส่เสร็จแล้วเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งตัวนะ เป็นตัวปีกกว้าง นะคะ ตัวปีกกว้าง นี่เห็นไหมคะ ตัวปีกกว้าง ความกว้างของปีกนะคะ30 เซนนะคะ คือ1ไม้บรรทัดพอดีเนาะความกว้างนะคะ roller นะคะ จะเป็น roller เดี่ยวเห็นไหมคะ จะเป็น roller เดี่ยวเนาะมีข้างละ2นะคะ ข้างละ2เป็น4ตัวเนาะ ลำเหล็กนะคะ ปีกก็เป็นปีกสแตนเลสนะคะไกก็เป็นไกสแตนเลส รางจับ red dot นะคะ เป็นสแตนเลสเหมือนกัน ติดทุกตัวนะคะ ติดไปแบบนี้ทุกตัว แล้วก็จะมีตัวส่งลูกเห็นไหมคะ จะมีตัวส่งลูกไปแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ในกรณีเดียวกันเราใส่พันท้ายเนาะ แล้วก็ใส่ไปประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ งานเรานะคะทำตามคิวนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยทักมาถามได้นะคะ ทุกคนต้องรอเนาะเพราะเราทำตามคิวนะคะ สนใจนะคะ ทักมาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ